หาดทรายที่ทตโตริพินบารี
เนินทรายทตโตริ Tottori Sand Dunes เนินทรายทตโตริ Tottori Sand Dunes ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดทตโตริ Tottori ประเทศญี่ปุ่นครับ เป็นเนินทรายขนาดใหญ่เพียงแห่งเดียวของญี่ปุ่น ที่เปิดให้เดินชมได้อย่างอิสระ และถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักของจังหวัด ข้อมูลและลักษณะเด่น ภูมิประเทศที่น่าทึ่ง เนินทรายนี้ทอดยาวเลียบชายฝั่งทะเลญี่ปุ่น Sea of Japan มีความกว้างประมาณ 2.4 กิโลเมตร และยาวประมาณ 16 กิโลเมตร ทำให้ผู้ที่มาเยือนรู้สึกเหมือนอยู่กลางทะเลทราย ทั้งที่จริง ๆ แล้วอยู่ติดทะเล การก่อตัว เนินทรายนี้เกิดขึ้นจากการสะสมของตะกอนทรายที่ถูกแม่น้ำเซนได พัดพาลงสู่ทะเลญี่ปุ่น จากนั้นถูกลมทะเลพัดกลับเข้ามาสะสมบนชายฝั่ง ซึ่งกระบวนการนี้ใช้เวลาหลายแสนปี กิจกรรม ที่นี่มีกิจกรรมหลากหลายที่น่าสนใจ เช่น การเดินชมและการถ่ายภาพทิวทัศน์ที่สวยงาม โดยเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ขึ้นหรือตก การขี่อูฐ Camel Riding ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากในญี่ปุ่น Sandboard Sandboarding คล้ายสโนว์บอร์ด แต่เล่นบนทราย ร่มร่อน Paragliding Paragliding สถานที่ใกล้เคียง ใกล้กับเนินทราย ยังมีพิพิธภัณฑ์ศิลปทราย The Sand Museum ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงประติมากรรมทรายขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นอย่างประณีต และมีการเปลี่ยนชุดงานจัดแสดงใหม่ทุกปี จากภาพจะเห็นนักท่องเที่ยวจำนวนมากกำลังเดินขึ้นไปยังเนินทรายด้านบน ซึ่งเป็นมุมที่สามารถชมวิวทิวทัศน์ของเนินทรายและทะเลได้อย่างกว้างขวางครับ